เรียกว่าแคบหมูเจยังมีสำหรับ
อ่ะโอเคทุกคนเดินไปเดินมานะเจอแคบหมูเจอีกแล้วนะบังหน้าร้านพี่เขา
เตรียมพร้อมเลยก่อนก่อนจะเริ่มต้นเตรียมแล้วตอนเย็นเลย
หาอะไรกินอีกมื้อหนึ่งก็
ตอนเย็นเลยแหละไม่มีทางแล้ว
อย่างนี้ผลไปอย่างนี้ไปให้ไหม
ได้ได้ โดนคน เที่ยงพอดีเลยค่ะ เข้าบ้านเลยอยู่แหละ เอ้เขามาต่อเขามาต่อ มายืนต่อคิวนี้